ชาวราศีสิงห์ มีข่าวดีในเรื่องของอะไรจะได้รับหลักทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะที่รักขาอ้าวว่ากันต่อไปสำหรับชาวราศีสิงห์ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมจนถึงวันที่ 16 กันยายนที่รักขาที่รักขาอ้าว ชาวราศีกรกฎเอ้ยไม่ใช่ชาวราศีสิงห์นี่พูดผิดนะพูดผิดนะทำสองคลิปติดชาวราศีสิงห์ ใครที่ทำสิ่งใดไว้สิ่งนั้นกำลังจะเข้ามาหาอย่างรวดเร็วอาจารย์บอกแบบนี้ใครที่ทำไม่ดีกับเราจะได้รับกรรมนั้นไป ส่วนเราชาวราศีสิงห์ที่ทำดีมาแล้วแล้วบอกว่าอาจารย์เทพเมื่อไหร่สิ่งดีๆจะวิ่งเข้ามาอาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีสิงห์กำลังจะได้รับข่าวดีกำลังจะได้รับข่าวใหญ่ว่าแบบนี้เลย แล้วใครที่ทำธุรกิจหมายความว่าชาว ราศีสิงห์ ได้อิทธิพลจากไพ่หมายเลข10ไพ่กงล้อแห่งโชคหมายความว่าในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะขยับขยายธุรกิจ จะได้ขยับขยายกิจการหรือ บางท่านอาจจะกำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยากจะทำร้านอาหารอยากจะเปิดร้านขายขนม แล้วอยากจะ scale up ให้แม่งขายทั่วประเทศ ในช่วงนี้เรียกว่าฤกษ์งามยามดีสำหรับชาวราศีสิงห์ขยายกิจการแล้ว รวย ว่าแบบนี้เลยนะเอาเป็นว่าถ้าได้เห็นไพ่ใบนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์ที่กำลังหนักอยู่ในเรื่องของหัวจิตหัวใจ ให้แน่ใจไว้เลยว่าโชคดีกำลังจะเข้ามาถึงชาวราศีสิงห์เร็วๆนี้ว่าแบบนี้ความสำเร็จกำลังรอคอยชาวราศีสิงห์อยู่อย่างเป็นแน่นอน ชาวราศีสิงห์มีข่าวดีข่าวที่ไม่ดีถามว่าน้อยมากเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเป็นว่าในเรื่องของใครก็แล้วแต่ที่ ทำธุรกิจแล้วเป็นหนี้เป็นสิน หรือบางท่านอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจแล้ว ไม่ใช่อาจารย์หมายความว่า เป็นเจ้าหนี้แล้วรอเงินบางเงินที่ให้เขายืมให้เขาหยิบให้เขายืมรอมานานแล้วแล้วยังไม่ได้สักทีถ้าไพ่หมายเลข20ขึ้นมา ถ้าไพ่เวรไพ่กรรมขึ้นมาอาจารย์หมายความว่าใครที่กำลังรอเงินบางสิ่งบางอย่างอยู่ใครที่กำลังรอเงินตกเบิกใครที่กำลังรอคอยลูกหนี้ที่จะกำลังใช้หนี้ที่หายไปนานๆจะกลับมาใช้หนี้โดยกระทันหัน อาจารย์ว่าแบบนี้เอาเป็นว่าในเรื่องของไพ่ ขึ้นมาอาจารย์บอกว่าถามว่ามีอิทธิพลกับชาวราศีสิงห์ขนาดไหนมาก นะบางท่านอาจจะบอกว่าอาจารย์เทพมึงอะ ทายดีทุกราศีเลยเพราะกูเช็คกูเกิดทุกราศีเช็คแม่งทุกราศี ถามว่ารวยทุกราศีหรือเปล่า ใช่ แต่ไม่ใช่ทุกคน ทำกรรมใดไว้ทำบุญใดไว้สิ่งนั้นเชื่อเถอะว่าสุดท้ายต้องมาแน่นอนใครคิดดีได้ดีแค่คิดดีแค่คิดดีมีความสุขเรา happy ถ้าคิดไม่ดีไอ้เหี้ยนี่กูอิจฉาตาร้อนใครก็แล้วแต่แค่เราคิดอิจฉาเขาคิดไม่ดีกับเขาเราก็เป็นทุกข์แล้ว เป็นแบบนี้นะแล้วชาวราศีสิงห์อาจารย์บอกเลยว่าเป็นคนที่ดวงแข็งชาวราศีสิงห์มีภาวะเป็นผู้นำสูงมาก สิงห์บอกอยู่แล้วว่าเป็นเจ้าป่าแดกได้แม้กระทั่งไอ้เข้ อยู่ในน้ำเหรอมึงอยู่ในน้ำเหรอไอ้เข้ โดดลงไปแดกไอ้เข้เป็นแบบนี้นะสำหรับชาวราแต่ไม่มีราศีไอ้เข้นะเอาเป็นว่าชาวราศีสิงห์บางครั้งบางคราวก็รู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ความที่เป็นสิงห์ภายนอกอาจจะดูแข็งแรงแข็งแกร่งแต่ภายในถามว่าบางครั้งบางคราวมองหาคนรอบข้างไม่มีใครเลยที่จะอยู่ข้างๆบางครั้งบางคราวดูเหมือนว่ากูจะชีวิตสบายแต่ถามข้างในกูหรือเปล่าว่ากูเหนื่อยขนาดไหนเหนื่อยแล้วเราก็ไม่รู้อีกว่าคนที่กำลังเข้ามาหาเราจะมาเป็นเพื่อนเราจริงๆหรือ จะมาเพื่อผลประโยชน์เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้สำหรับชาวราศีสิงห์แล้วชาวราศีสิงห์ใครก็แหละใครก็แล้วแต่ที่ตกทุกข์ได้ยากเมื่อไหร่ จะมาหาชาวราศีสิงห์เพราะอะไรชาวราศีสิงห์เป็นคนที่จริงจังกับมิตรภาพมากชาวราศีสิงห์เป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์ ฝุดๆแล้วชาวราศีนี้ไม่มีทางที่จะหักหลังเพื่อนๆไม่มีทางที่จะเหยียบหัวเพื่อนเพื่อจะไปถึงเป้าหมายเพราะเขาจะปกป้องเพื่อนเหล่านี้ไว้นี่คือชาวราศีสิงห์ แล้วชาวราศีสิงห์ถึงจะมีอุปสรรคที่หนักหนาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ชาวราศีสิงห์สุดท้ายจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้และประสบผลสำเร็จไม่ยากไม่เย็น ว่าแบบนี้อ่ะมีไพ่แปดไม้เท้าหมายความว่าชาวราศีสิงห์การงานที่เคยติดขัดอยู่ชาวราศีสิงห์ จะได้รับการแก้ไข เป็นแบบนี้นะเอาเป็นว่าบางครั้งบางคราวในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของปัญหา ใครที่เป็นระดับ ผู้นำระดับบน ให้คนที่อยู่ใกล้ปัญหาที่สุดเป็นคนแก้ไขง่ายที่สุดนะแล้วในเรื่องของการลำดับขั้นของมันอยู่มันมีลำดับขั้นของมันอยู่ ชาวราศีสิงห์ที่เป็นระดับบริหารหรือ upper management ลองสังเกตดีๆว่า ปัญหาที่มากที่สุดแล้วเกิดบ่อยที่สุดคือคนที่อยู่ในระดับกลาง ระดับล่างเนี่ยเตี้ยๆเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาระดับกลางเนี่ยมีปัญหาแยะและระดับบนขึ้นไปก็ไม่ค่อยมีปัญหานะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์จะเหนื่อยกับคนระดับนี้ค่อนข้างมาก อ้าวว่าแบบนี้แล้วกันก่อนหน้านี้ชาวราศีสิงห์เป็นไง ลงทุนก็เจ๊งนะคริปโตเคอเรนซีอ่ะบิตคอยอ่ะแม่งขุดไปขุดมาเป็นไงถอนเงินไม่ได้นี่ก็มีนะลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนลงไปแล้วเป็นไง ลงไปไง เพื่อนมันก็ถอนทุนนะเป็นแบบนี้หลายๆท่านชาวราศีสิงห์กำลังรอคอยในเรื่องของอะไรในเรื่องของการเซ้งร้านนะรอขายบ้านรอขายช่องอยู่รอขายที่ขายแดงหมดเลยแต่ช่วงนี้ถามว่าอาจารย์เทพถ้าหนูเป็นนายหน้าผมเป็นเจ้าของบ้านทรัพย์เหล่านี้ที่มีอยู่ผมจะขายได้หรือเปล่าถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาถ้าไพ่กงล้อแห่งโชค ชาวราศีสิงห์ ไพ่หมายเลข10บอกว่าชาวราศีสิงห์ที่กำลังรอคอยอยู่ในเรื่องของการขายทรัพย์เพื่อจะได้กระแสเงินสด อะไรเวียน ช่วงนี้ถือว่าเลิศนะว่าแบบนี้นะว่าแบบนี้ชาวราศีสิงห์ยังมีความกังวลใจในเรื่องของการเงินการทองอยู่พอสมควรแต่ในช่วงนี้อาจารย์บอกว่าการเงินการทองจะค่อยๆขยับขยายดีขึ้นค่อยๆนะแต่อาจารย์บอกไปแล้วตั้งแต่หัวคลิปว่าใครทำแบบไหนได้แบบนั้น ทำแบบไหนได้แบบนั้นอย่าคิดว่าอาจารย์เทพทำดีแล้วไม่ได้ดีทำไมสวรรค์ถึงไม่ส่งความดีมาให้เลยจำไว้ว่ามีคนหลายพันล้านบนโลกใบนี้ค่อยๆได้ ถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้เราทุกคนหรือเปล่าจำไว้เลยนะอาจารย์พูดกล้าพูดเลยว่าได้ทุกคน แต่เราต้องรอคอยให้เป็นเฮ้ยไอ้ดัง มึงได้ยังได้แล้วอ่ะมึงจบไปไอ้ดอนมาไอ้ดอนมาเดี๋ยวกูจะให้โชคให้ลาภไอ้ด่างไอ้เด่นไอ้ดอนไอ้ดอนมา อีลวงอีเลียมอีคอยอีแรมใจมึงสามตัวรอก่อนปีหน้าเป็นแบบนี้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นแบบนี้เพราะเราไม่ได้ขออยู่คนเดียว ขอกันทั้งโลกจำไว้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยากได้อะไรจากพวกเรา สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้พวกเราคือความอุดมสมบูรณ์ คือความมั่งคั่ง คือความแข็งแรงความสุขเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้อ่ะชาวราศีสิงห์ได้ไพ่เก้าเหรียญได้ไพ่เก้าเหรียญเป็นผู้หญิงด้วยผู้หญิงเลี้ยงนกด้วยอ่ะเอาเป็นว่าใครที่กำลังทำปศุสัตว์ใครที่กำลังเกี่ยวกับเรื่องของไก่เรื่องของไข่เรื่องของฟาร์มเรื่องของการเกษตรอาจารย์บอกว่าในช่วงนี้สิ่งที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องของการเกษตรล้วนๆถามว่าชาวราศีสิงห์ที่ทำธุรกิจเหล่านี้ จะประสบความสำเร็จจะมีเงินมีทองหรือเปล่าเงินมาเพียบ ว่าแบบนี้นะว่าแบบนี้อ่ะว่ากันต่อไปสำหรับใครที่ ทำงานแล้วบ้านอยู่เขาเรียกว่าอยู่ไกลในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์อาจารย์บอกว่าชีพจรลงเท้า ชาวราศีสิงห์ได้ไพ่หมายเลข7ไพ่อัศวินหมายความว่าชาวราศีสิงห์อาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับครอบครัวชาวราศีสิงห์อาจจะต้องมีการเดินทางไปเดินทางมาค่อนข้างบ่อยอาจจะต้องทายว่าออกไปต่างประเทศนี่ก็ได้ นะอาจารย์ว่าแบบนี้นะว่าแบบนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของทำเลในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องทำเลในเรื่องของการทำงานชาวราศีสิงห์ต้องดูให้ดีๆนะ อาจจะได้เงินดีแต่เดินทางไกลแล้วชาวราศีสิงห์ก็มักจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับครอบครัว ถ้าจัดระเบียบเป็นชาวราศีสิงห์จะเป็นชาวราศีที่มีความสุขมากๆอาจารย์บอกแบบนี้ วางต่อไป ชาวราศีสิงห์ถ้าร่วมหุ้นลงทุนในช่วงนี้อาจารย์บอกว่าถ้าไพ่สองถ้วยขึ้นมาถ้าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของความรักหมายความว่าชาวราศีสิงห์จะพบเจอหุ้นส่วนที่ถูกใจก่อนหน้านี้อาจจะโดนหลอกก่อนหน้านี้อาจจะลงทุนไปแล้วผิดตัว นะ แต่ในช่วงนี้ถ้าเจอใครที่มาชวนแล้วว่าเฮ้ยสิงห์ตอนนี้กูเนี่ยกูว่ากูมั่นใจมากเลยเดี๋ยวมึงกับกูนะ50-50 อีสิงห์ กูจะนำเข้าของจากประเทศจีน ของจีนเดี๋ยวนี้แม่งดีและแม่งถูก อเมริกาไม่สนใจแม่งหรอกไอ้เหี้ยนะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์กำลังมีข่าวดีในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนถามว่าถ้าได้ partner ดีไหมชาวราศีสิงห์จะได้ partner ที่ดีอาจารย์บอกแบบนี้ ว่ากันต่อไปส่วนในเรื่องของที่อยู่อาศัยชาวราศีสิงห์ให้ระวังในเรื่องของอะไร ให้ชาวราศีสิงห์ระวังเรื่องของ ข้าวของพังหรืออาจจะมีอะไรแปลกๆหรืออาจจะมีข้าวของเสียหายนะแต่ถามว่าหายแล้วได้คืนหรือเปล่าหายแล้วได้คืนหรือเปล่าถ้ามีไพ่หมายเลข20ได้รับอิทธิพลจากไพ่เวรไพ่กรรมหมายความว่าสิ่งที่หายไปสุดท้ายก็หาเจออย่างอาจารย์เทพเนี่ยรีโมทหาย <laughs> ถามว่าอาจารย์เทพมึงเปิดไพ่ดูดวงตัวเองแบบว่า รีโมทจะหาย ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นของหายเป็นเรื่องธรรมดาแต่ของหายส่วนใหญ่เกิดจากการที่เก็บไม่เป็น ที่ไม่เกี่ยวกับดวง นะเพราะฉะนั้นไอการที่จะเก็บของบางสิ่งบางอย่างไว้กับที่กับทางอยู่ตรงนั้นน่ะ มันจะช่วยย่นระยะเวลาในเรื่องของการหามันประหยัดพลังงานได้แยะ ลูกสาวอาจารย์เนี่ยตัวดีแม่งทำของหายเพียบอ้าวว่ากันต่อไปชาวราศีบอกได้เลยว่าช่วงเนี้ยชาวราศีสิงห์นะ15วันเนี้ยมีไพ่จักรพรรดิด้วยหมายความว่ายังไงชาวราศีสิงห์ที่กำลังจะสอบ กำลังจะอยากจะปรับตำแหน่งอยากจะได้ผู้ใหญ่สนับสนุนในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์บอกเลยว่าไพ่หมายเลขอะไรวะ หมายเลข4เฮ้ยไม่ใช่สิเฮีย ไพ่หมายเลข4นะเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาษาโรมัน ไพ่จักรพรรดิหมายเลข4หมายความว่าชาวราศีสิงห์ที่กำลัง อยากจะให้มีคนมาช่วยอุปถัมภ์อยากจะให้คนที่มีบารมีมาช่วยสนับสนุนช่วยดึงไปในทางทิศทางที่ดีนะชาวราศีสิงห์จะได้รับอิทธิพลจากไพ่จักรพรรดิไม่ใช่ ไพ่คิงไพ่จักรพรรดินะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนชาวราศีสิงห์ แล้วใครที่กำลังทำงานคิดว่าเฮ้ยฉันอยากจะลงไปลุยการเมืองอ่ะฉันอยากจะทำการเมืองระดับตำบลระดับ อำเภอระดับประเทศ ในช่วงนี้บอกได้เลยว่าชาวราศีสิงห์มีความมั่นใจเป็นอย่างมากแล้วอาจารย์ต้องถามว่าถ้าต่อสู้ถ้ามีการแข่งขันชาวราศีสิงห์ประสบความสำเร็จ อุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เข้ามานะเอานะ <laughs> สิงห์สักอย่างเป็นแบบนี้อ้าวแล้วมีไพ่สอง ไพ่หมายเลข2ราชินีพระจันทร์หมายความว่าชาวราศีสิงห์ที่เป็นผู้หญิง ได้การอุปถัมภ์ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอาจารย์บอกเลยทั้งสองเพศนะแต่ถ้าว่ากันถึงเรื่องของความรักชาวราศีสิงห์ที่เป็นผู้หญิงในช่วงนี้เหนื่อยหน่ายกับความรักมามาก นะบางครั้งคราวห่างจากคนรักห่างไปห่างมาไงเกิดความระหวาดระแวง หวาดระแวง หวาดระแวงเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ที่จะ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามีไพ่ อัศวินหมายความว่าคนรักต้องอยู่ห่างกันไกลแต่ถามว่าในช่วงนี้ถ้าคนรักที่ห่างกันเขาจะนอกใจหรือเปล่านะบางครั้งบางคราวอยู่ๆอ้าวไอ้เหี้ยเมียเงียบหายไปทำไงว่าไอ้เหี้ยเมียมีชู้เปล่าวะเนี่ย คิดต่างๆนานาสำหรับชาวราศีสิงห์ ช่วงนี้ไม่โทรเลย ไม่โทรเลย เป็นไรวะ แม่งมีชู้บอกว่าเฮ้ย เราก็อยู่ไกลใช่ไหม คิดไปคิดมาเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นวะ โทรไปหาเมียเมียก็ไม่รับคิดมากันใหญ่เลยโทรหาหมอดูให้โทรหาหมอดูทันทีอ่ะว่าแบบนี้แต่ชาวราศีสิงห์บอกว่าความรักเนี่ยยังอยู่ห่างไกลมากนะสำหรับคนที่โสดอยู่บางครั้งบางคราวในช่วงนี้ ที่ผ่านมาไม่คิดถึงเรื่องความรักเลยไม่อยากจะยุ่งกับมันเลยอยากจะตัดหำตัดหีบทิ้งจากมันเอาไว้เยี่ยวอย่างเดียวเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์กำลังโฟกัสในเรื่องของการเงินการทอง ความมั่นคงในชีวิตซะมากกว่าชาวราศีสิงห์มี8ถ้วยหมายความว่าชาวราศีสิงห์เอานะทิ้งความรักไว้ข้างหลังเบื้องหลังเลยเพราะว่าข้างหน้ามีใครไอ้แฮร์รี่อย่างนี้เลยไอ้แฮร์รี่เป็นแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นอาจจะมีทัศนคติว่าเฮ้ยฉันไม่อยากได้ไอ้เฮียเม้งหน้าเน่าเป้าเลือดและอยากจะได้ของฝรั่งว่ะ เพราะได้ข่าวมาว่าฝรั่งเป็นคนใจดีจำไว้ว่า คนประเทศใดก็แล้วแต่คนที่มีความเชื่อแบบใดก็แล้วแต่ มีทั้งดีมีทั้งเฮี้ย หมายความว่าไง ฝรั่งก็มีดีฝรั่งเฮี้ยก็มี คนไทยดีคนไทยเฮี้ยก็มีพุทธดีพุทธเฮี้ยมีอิสลามดีอิสลามเฮี้ยมีเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับความเชื่อที่เราถูกครอบไว้ ให้เข้าไปดูถึง character ให้ไปดูถึงเนื้อแท้ของเขาที่เขาเป็นอยู่นะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ดูให้มั่นดูให้เหมาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนการดู partner ไม่ว่าจะเป็นการดูในเรื่องคู่ครองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคบหาเพื่อน บางท่านลงทุนกับเพื่อนแล้วบอกว่าเฮ้ยกูมั่นใจเลยว่าเพื่อนคนนี้แม่งเจ๋งแม่งไม่เอาเปรียบกูแต่เมื่อไหร่เริ่มมีผลประโยชน์จำไว้ว่าเพื่อนฝูงสามารถหักหลังกันได้ จำคำนี้ไว้ดีๆอาจารย์เจอมาแล้ว อาจารย์เทพแล้วทำไมมึงไม่เปิดดวงดูตัวเอง ไม่เปิด เอาแบบนี้แล้วกันถามว่าอาจารย์เทพถ้าอาจารย์จะดูดวงเนี่ยอาจารย์จะต้องพาตัวเองไปหาอาจารย์ขุนทองอาจารย์ช่วงเนี้ย มันเฮงอยู่แล้วมันจะเฮงกว่าเก่าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในเรื่องของหมอดูที่จะดูดวงตัวเองเนี่ยมันมีความเขาเรียกว่า มีความเห็นแก่ตัวหรือว่ามีทัศนคติที่เข้าข้างตัวเอง เพราะฉะนั้นให้อาจารย์คนอื่นดูให้เลยทันทีเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้อ่ะแล้วมีไพ่เดทหมายเลข13นะเอาเป็นว่าในเรื่องของสุขภาพชาวราศีสิงห์ขอให้ดูสุขภาพตัวเองแล้วคนรักหรืออาจจะต้องทายว่าเป็นเรื่องของ พ่อแม่ของคู่ครอง พ่อแม่ของเราด้วยดูแลแบบนี้นะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะมีการเจ็บออดๆแอดๆโรคเก่าที่เคยเป็นอยู่อาจจะกลับมากำเริบ ได้อ่ะเพราะฉะนั้นก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพให้ดีโอกาสในเรื่องของที่ถามว่าอาจารย์เทพถ้าเป็นมะเร็งหายได้เปล่าหายได้ อาจารย์เทพหนูเป็นโรคซึมเศร้าอาจารย์เชื่ออย่างหนึ่งว่าโรคซึมเศร้าเราแม่งใส่ความคิดของตัวเองไปเองว่าเฮ้ยกูซึมเศร้าว่ะเฮียกูอยากซึมกูอยากเศร้ากูอยากซึมกูอยากไม่ มีแต่กูอยากซึมกูอยากเด้าอยากซึมอยากเด้าเป็นแบบนี้ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าดูดวงอาจารย์เทพจะมีแต่โรค happy ดูแล happy ความสุขความเศร้าเกิดจากเรานะเอาเป็นว่าในเรื่องของการลงทุนอาจารย์บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปว่าจะมีการขยับขยายมีการเรื่องของการลงทุนการขยายธุรกิจนะจะไม่ว่าใครที่เป็นสตาร์ทอัพหมายความว่าการที่เรามีความรู้หรือว่าเรามีความชำนาญด้านใดด้านหนึ่งแล้วเราเริ่มลงมือทำจากต้นทุนที่น้อยมากๆอันดับแรกให้มองตลาดก่อนให้หาตลาดก่อนว่าเรามีกลุ่มเป้าหมายหรือว่ากลุ่ม target แบบไหน เรารู้ว่าเฮ้ยไอ้เฮียอย่างอาจารย์เนี่ยชัดเจนมากเลยไอ้แฮร์รี่เนี่ยสร้างมาเพื่ออะไรเพื่อผู้ชาย เพื่อผู้ชายแล้วตลาดหลักราชเทพเขาบอกว่าแขกเนี่ยมันมีเมียได้4 คนใช่ไหม โอ้ยไอ้อาหรับเนี่ยอาจารย์ก็เป้าหมายไปนู่นเลยโซนอาหรับ แดกของอาจารย์เทพครับเลยกินแล้วชี้นะกินแล้วแข็งปึงแข็งปึงเอ้า นี่เป็นเรื่องของการตลาดเป็นเรื่องของการมองในตลาดก่อนหาตลาดให้เจอก่อนแล้วผลิตสินค้ามาแล้วถ้ามีสินค้าแล้ว สินค้าดีบริการดีถ้าไม่เป็นที่รู้จักก็เจ๊งนะอาจารย์เดี๋ยวน่าจะช่วงสักกลางปีหลังจอนี้ใครจะโฆษณาเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นพิเศษ ว่าแบบนี้แล้วก็จะมีอยู่ด้านหน้าเนี่ยใครจะโฆษณาอะไรเดี๋ยวมีราคาพิเศษจาก 9,970 เดี๋ยวจะขยับลงมาแบบถล่มทลายช่วงนี้เป็นไงเขาเรียกว่าช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ สินค้าถ้าเกิดเรามีแต่ถ้าไม่เป็นที่รู้จักก็หาได้เอาแค่นี้แล้วกันเอาเป็นว่าในเรื่องของการทำธุรกิจชาวราศีสิงห์ขยับขยายแน่นอนว่าแบบนี้อ่ะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วหลังจากนี้อาจารย์จะพูดถึง เรื่องความรักสักนิดนึงเรื่องความรักชาวราศีสิงห์ที่ มีใครบางคนตกปากรับคำว่าจะให้ ของมีค่าไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นรถแต่ไม่ใช่เสียชัดนะไอ้เฮียชัด หมายความว่าชาวราศีสิงห์ที่กำลังมีชายใดหรือว่าหญิงใดบอกว่าเดี๋ยวฉันจะให้รางวัลใหญ่เดี๋ยวฉันจะให้สิ่งนู้นจะให้สิ่งนี้ชาวราศีสิงห์เตรียมตัวไว้ดีชาวราศีสิงห์จะได้ของขวัญชิ้นใหญ่อาจจะเป็นว่าไอ้แฮร์รี่กลับมาจากประเทศอังกฤษ โดนลอตโต้มาเยอะนะเข้าคาสิโนแล้วร่ำรวยมา กลับมาหาอีแหลมใจแล้วขออีแหลมใจแต่งทันที จะได้ทั้งบ้านได้ทั้งรถได้ทั้งทรัพย์สินที่ดินเป็นแบบนี้อ้าวหลังจากนี้ก็ไม่มีในเรื่องของการพยากรณ์แล้วมา ไม่มีแล้วใครไม่ดูก็คือจบแล้วไม่มีนะหลังจากนี้เป็นเรื่องของอะไรเป็นเรื่องของสาระ เป็นเรื่องของสาระทั้งสิ้นแล้วก็ขายของอ่ะถ้าไม่ขายก็ไม่มีแดกที่ราคาเอาเป็นว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องการเงินเก็บเงินไม่อยู่หาเงินไม่เก่ง ให้เปลี่ยนมาใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวสุพิชยา ให้เปลี่ยนมาใช้ให้เริ่มใครที่ชีวิตติดขัดในเรื่องการเงินเหลือเกิน ให้เริ่มจากการลองเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาว หนังหอม หนังแท้ๆอย่างดีการตัดเย็บเขาเรียกว่าคนที่ตัดเย็บเป็นระดับปรมาจารย์ชั้นครู เป็นระดับ โคตรพระคุณแม่อาจารย์นะเป็นแบบนี้นะแล้วได้แต่ละ รูที่แยงเข้าไปเนี่ยบอกเลยว่ามีความหนาแน่นมาก นะ หลายๆท่านที่บูชากระเป๋าสตางค์สั่งรวยไปแล้วถ้ามีปัญหาในเรื่องของซิปถ้ามีปัญหาในเรื่องของด้ายอาจารย์รับประกันกี่ปีจำได้มา200 ปีรับประกันชาตินี้ยันชาติหน้า ว่าแบบนี้เลยแล้วทุกใบผ่านวิธีปลุกเสกทุกใบตัวนี้เป็นตัว คลาสสิกนะเดี๋ยวว่ากันเอาเป็นว่าอาจารย์ทำไมอาจารย์เทพถึงเชื่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์สั่งรวย กระเป๋าสตางค์เขาบอกว่า อาจารย์ได้ศึกษาหนังสือเล่มนี้คุณคำไม่ดาบอกว่า ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าตังค์ใบเดียวถามอาจารย์เชื่อเปล่าเชื่อเปล่าไอ้เฮียมึงตอแหลปัญญาอ่อนไอ้ขายไม่ได้แต่อาจารย์ก็อ่านจนจบเฮ้ยมันเป็นแค่หน้าปกที่เขาอยากให้เราหยิบมาอ่านแต่ข้างในมีสาระมากๆอาจารย์บอกว่าเขาหมายความว่าถ้าใครดูแลเงินดีถ้าใครให้เกียรติเงินให้เกียรติทองเงินทองจะอยู่กับเราไปตลอดกาลจำไว้ว่าความร่ำความรวยมันเลือกคนอยู่ ความสุขเลือกคนอยู่เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราให้เกียรติเงินเกียรติทองหาสถานที่ดีๆให้เขาอยู่หมายความว่าเราให้เกียรติเขาเขาจะอยู่กับเราแล้วไม่ใช่แค่เขาเขาจะชวนเพื่อน
กระเป๋าสตางค์สั่งรวยสุพิชยา รุ่น classic 13,900 บาท จากปกติ 19,000 บาท และรุ่น premium 29,700 บาท
ชวนฝูงมาอยู่ด้วย เป็นแบบนี้นะแต่มันมีเรื่องสำคัญกฎสำคัญ กฎที่สำคัญมากๆหมายความว่า มันคือกฎคูณ200ถ้าวันนี้ใช้กระเป๋าราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้เอาราคาของกระเป๋าคูณตัวเลข200นั่นเป็นรายได้ต่อปีของเรา นี่คือการทำสถิติมาแล้วแล้วอาจารย์ก็เชื่อแบบนั้น สมัยตอนที่อาจารย์เล่นดนตรีอยู่สีลมอาจารย์ต้องขึ้นรถ BRT ไปลงที่สถานีสีลมผ่านร้านหนังสือ B2S อาจารย์ก็ได้หนังสือเล่มนี้แหละที่เปลี่ยนชีวิตอาจารย์ แค่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วทำตามเขาเปลี่ยนมาใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวจบเลยชีวิตจบเลยอาจารย์สามารถหาเงินหลักแสนได้ภายใน11 เดือน ตอนเล่นดนตรีไม่มีจะแดกไม่มีอาจารย์บอกเลยไม่มีบางครั้งบางคราวต้องบอกโทรหาพี่เฮ้ย โอนตังให้กู50 บาทเด้ เหลือตังอยู่97 บาทกดแบงค์ร้อยไม่ออกมาโอนมาดิโอนมามันก็โอนมาให้สุดท้ายกดสตังค์เอาไว้เป็นค่ารถกลับบ้านได้ชีวิตหนักหนาขนาดนั้น ชีวิตอาจจะดูสวยงามไม่เล่นดนตรีเงินเดือน 30,000 กว่าบาท 30,000 40,000 ถามว่าพอแดกมาค่าครองชีพสูง ลูกก็แย่ ปั๊มปี้เก่งฮะว่าแบบนี้นะแต่ชีวิตที่เปลี่ยนได้ก็เกิดจากการกระทำของเราไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยใช้กระเป๋าสตางค์แล้วไม่ต้องทำมาหาแดกทำมาหาแดกเอาเป็นว่าตัวนี้ตัวคลาสสิก 19,700 แล้ว มีในเรื่องของอาจารย์สั่งทำท้าวเวสสุวรรณ กระเป๋าหาเงินได้เสร็จต้องมีสิ่งรักษาปกปักรักษาไว้คือท้าวเวสสุวรรณวันนี้ไม่ได้หยิบมาเดี๋ยวจะหยิบมาแล้วเลี่ยมอย่างดี เลี่ยมอย่างดีมีบทสวดให้เรียบร้อยจะได้เฉพาะท่านที่สั่งกระเป๋าสตางค์ไม่มีขายทั่วไปว่าแบบนี้นะอ่ะส่วนตัว premium 29,700 ว่าตัวเลขชัดๆนะ 29,700 แต่ท่านที่บูชาไปแล้วลูกศิษย์ของอาจารย์บูชาไปแล้วจะมีราคาพิเศษโคตรพิเศษแล้วกำลังมีเขาเรียกว่ากระเป๋า360 องศาเอ้ย360 องศากำลังมาอาจารย์บอกไหมใช้ทุกวันใช้แล้วเฮงทุกวัน ทั้งหมดนี้เป็นตัว premium 29,700 รับประกัน200 ปีเอาแค่นี้แล้วกันแค่นี้แล้วกันส่วนใครที่อยากจะทำธุรกิจหรือว่า มีแฟนแล้วอยากให้แฟน สุขภาพดีใช่ไหม <coughs> ต้องมีติดครัวไว้ ไม่ใช่เอาไปทำน้ำพริก มีติดหัวเตียงไว้น้ำหนึ่งแก้ว อาจารย์บอกเลยนะว่าโอ้โหมันเลิศมันเลิศ ข้างในเนี่ย10 เม็ดอาจารย์บอกแล้วไม่ใช่กินแล้วแข็งอย่างเดียวไม่ใช่ทำให้หำแข็งอย่างเดียวทำให้หน้าใสหน้าเด้งด้วยอาจารย์บอกแบบนี้กินแล้วเมียรักเมียหลง แฮร์รี่คืออะไรแฮร์รี่คืออาหารเสริมบำรุงร่างกายผู้ชายใช้เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะซึ่งช่วยให้ที่รักขาของคุณกลายเป็นสามีใหม่ได้ในทันทีหลังทาน10 เม็ดราคา970 บาท970 บาทจากราคากล่อง 1,270 บาท ไอ้แสงลูกเทพลูกเทพ เอาเป็นว่าจากราคา 1,270 บาทเหลือเพียง 970 บาทจากวันนี้ถึงวันที่ 1 ตุลาคมเท่านั้นแล้วใครที่อยากจะทำธุรกิจ ใครที่อยากจะทำธุรกิจให้เข้าไปที่แฮร์รี่2518เข้าไปเป็นเพื่อนกับแฮร์รี่แล้วจันเทพหนูอยากทำธุรกิจทำแบบไม่สต็อกของได้ไหมได้ จันเทพหนูอยากจะสต็อกนิดหน่อยได้ไหมเผื่อติดรถไปเที่ยวบ้านเพื่อนเงี้ยแล้วเพื่อนอยากจะได้เนี่ยติดสัก4-5 กล่องได้เปล่าได้ เป็นตัวแทนจำหน่ายได้เลยเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ตลอดชีวิตอาจารย์บอกนี้ใครหำไม่แข็งใครหำไม่หือไม่อือกินแล้วแข็งปึงแข็งปึงแฮร์รี่ชีน่าแฮร์รี่ชีน่าอ่ะว่าแบบนี้แล้วกันแล้วใครที่กำลังจะ ขายบ้านขายที่อาจารย์ได้ทำเว็บไซต์ขึ้นมาเดี๋ยวก่อนบอกสะพานบุญก่อนสะพานบุญใครอยากจะทำบุญกับเด็กๆน้องๆอยากให้น้องมีกินอยากให้โอกาสน้องๆอาจารย์บอกอย่างหนึ่งว่าความเชื่อของเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยให้น้องกินอาหารดีๆถามว่า อาหารดีๆดีไหมดีแต่บางครั้งบางคราวอาจารย์สังเกตจากเด็กหรือว่าลูกของตัวเองเนี่ย เขาได้ จุ๊บประจุบอันนึงเนี่ยช็อกประจุบอันนึงอันเล็กสีแดงๆเล็กๆเนี่ยน่ารักเนี่ยเขามีความสุขมากอาจารย์ใครที่ทำเกี่ยวกับพวกเนี้ย ซื้อให้น้องกินหน่อยเฮ้ยมันคือความสุขในช่วงชีวิตหนึ่งพอเราโตมาเราก็ไม่มีความสุขเราไม่มีความตื่นเต้นกับลูกอมพวกนี้แล้วในช่วงขณะที่เขายังตื่นเต้นกับขนมในขณะที่เขาตื่นเต้นกับสิ่งของเล่นเหล่านี้ให้เขาเถอะนะ เงินเหล่านี้อาจารย์บอกบัญชีเลยเบอร์บัญชีชื่ออาจารย์เลยเพราะอาจารย์เคยไปทำที่แบงค์แล้วยุ่งยากมากขอนู่นขอนี่ทำเป็นมูลนิธิอาจารย์ไม่ได้ทำใหญ่ขนาดนั้นเอาเป็นว่าเราร่วมบุญกันเป็นชื่อบัญชีของอาจารย์เลยสุพิชยาละวะปารยะแล้วใครบอกว่าใครคิดว่าอาจารย์เทพ มึงจะเอาเงินทำบุญไปอมตังซื้อบุหรี่ซื้อกัญชาดูดเปล่าไม่ต้องโอนมาให้อาจารย์ นะเอาเป็นว่า 1208980765 โอนเข้ามาเงินทุกบาททุกตังค์ทุกสลึงทุกเสี้ยวสตังค์จะส่งต่อถึงน้องๆแน่นอนอาจารย์บอกแบบนี้เอาเฉพาะคนที่อยากทำบุญแล้วมีใจที่บริสุทธิ์อย่าคิดอะไรที่มันเป็นอคติอ้าวแค่นี้ละกันใครมึงล่ะเขาเนี้ย เลขท้าย3ตัวเอาแน่นๆไข่ขอแน่นๆแน่นๆแล้ว ผางเลยผางรางวัลที่1เลย3ตัวตรง3ตัวตรงนี่มันรางวัลที่1ป่าวะ ใครคนทั้งประเทศก็ฝากความหวังไว้กับมึงนะเขาไม่ได้ฝากกับรัฐบาลนะฝากความหวังไว้กับมึง กูไม่ได้บอกว่ารัฐบาลดีหรือไม่ดีรัฐบาลไหนก็ดีหมดแหละ627 627ใจใคร รัฐบาลดีทุกรัฐบาล เขาก็ส่วนหนึ่งแหละเขาช่วยหาตลาดให้เรา มึงจะไปคาดหวังอะไรทุกสิ่งทุกอย่างรัฐบาลถึงจะเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ เราก็ต้องทำมาหาแดกเองอยู่ดีแหละใครเขาอาจจะช่วยขยายการตลาดทำโฆษณาให้พวกเราแต่บ้านเรากูบอกเลยว่าแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยไอ้เหี้ย มันคือสุดยอดของโลกแล้วกูบอกเลยวัตถุดิบของเราในชั้นเลิศเราไม่ต้องไปแข่งอะไรเขาหรอกพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ บรรพบุรุษที่สร้างบ้านสร้างเมืองมาพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะใครจะต่อต้านกษัตริย์อะไรกระช่างเรื่องของเขาไม่เรื่องของกูกูมีความรู้สึกแบบนี้ที่กูแล้วกูก็มีความสุขเพราะกูไม่ได้ไปด่าใครกูไม่ได้ไปแช่งใครทั้งสิ้น กูรักแผ่นดินนี้แผ่นดินนี้ให้โอกาสกูไอ้ใครให้แผ่นดินทุกคนได้ทำมาหากินเท่ากันไหม ถึงจะไม่เท่ากันแต่สามารถสร้างได้กูเนี่ยไม่มีจะแดกในใครเด็กๆกูเนี่ยสมัยเด็กๆนั้นแม่ทำ กูไปขายผักแถวหน้ารามเนี่ย ทำผักไว้10กองกูแยกออกมาเป็น20กองได้แล้วขายหมดเกลี้ยงกูเป็นคนแบบนี้แล้วเอาตังค์ไปทำอะไรแทงสนุก นั่นคืออดีตสมัยนี้กูไม่เอาแล้ว กัญชาก็ไม่ค่อยดูแล้วนานๆทีเอาเท่านี้แล้วกันใคร หลายๆท่านที่ได้กระเป๋าสตางค์สั่งรวยไปแล้วบอกว่าอาจารย์เทพ มึงไม่มีเป็นเซตเหรอเป็นเซตอะ อาจารย์จัดมาแล้ว สีม่วง สีราชินีที่ละขา กระเป๋าถือที่ละขาโอ้โหแมทชิ่งกันโอ้โหมันเข้าอย่างกับปีกับคุยที่ละขามันสวยงามมันสวยงามเลิศเลยนะหลายๆท่านบอกว่าอาจารย์เทพอยากได้กระเป๋าถือที่มันเป็นเซตได้ไหมนี่อาจารย์ก็เลยจัดมารุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์เรนูอเล็กซานเดอร์ 69,700 69,700 ที่ละขาสีเขียวนาคาสีเขียวนาคีสีเขียวพญานาค สวยทุกใบที่ละขาสวยทุกใบเลิศเลยทุกใบอ่ะถ้าช่วงนี้ไม่ทำมาค้าขายก็ไม่มีแดกนะครับที่ละขาที่ละขาสีส้มโอ้โหแม่งสวยอย่างกับนางงามจักรวาลนางงามจักรวาลที่ละขาแล้วนายช่างที่เย็บกระเป๋าเป็นงานหัตถกรรมนายช่างระดับประเทศนะของอาจารย์เนี่ยนายช่างชั้นสูงเลยคัดมาแบบฝีมือ top ของประเทศมาเย็บกระเป๋าดีๆให้พวกเราใช้รับประกัน100 ปีรับประกันการเย็บ100 ปีที่ราคา 69,700 อ้าวเอาเท่านี้แล้วกัน